เพราะปกติแล้วเป็น อ่า ยารักษาของคนอยู่แล้วนะครับหมาแมวก็กินได้นะครับเนี่ยฮะ แต่อย่าไปกินเยอะนะครับ เดี๋ยวมีอาการเมานะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นวัชพืชสำหรับมนุษย์นะครับแต่มีประโยชน์ สำหรับแมวมากเลยนะครับเขามีชื่อว่าต้น ตำแยแมวนะครับ เนี่ยฮะต้นตำแยแมวมีลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมีลักษณะ อ่า นี่ ใบเขาจะมีแบบเป็นอย่างนี้เลยนะครับอ่ามีแบบสากนะครับค่อนข้างที่จะสากทั้งใบนะครับทรงดีกลมๆเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยฮะ แล้วจะมีอ่าดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูคล้ายๆเหมือนพวกกะเพรานะฮะเนี่ย อ่าต้นตำแยแมวนะครับ ก็ต้นเขานี่เขาจะมีสรรพคุณเยอะมากเลยนะฮะสำหรับคนก็ไปรักษาโรคต่างๆได้นะครับ พวกขับเสมหะล้างหลอดลมอะไรประมาณนี้ครับสรรพคุณเขาเยอะนะครับแต่วันนี้เรามาพูดสรรพคุณเกี่ยวกับแมวนะฮะ อ่าฮะนี่เดี๋ยวผมถอนมาให้ดูนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับเนี่ย ขึ้นรกมากนะครับบางทีเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักก็ถอนทิ้งไปนะฮะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นรกแล้วก็อาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับคนนะครับแต่สำหรับแมวมีประโยชน์มากเลยครับเนี่ยนะครับผมก็ถอนมาแล้วนะครับเนี่ยฮะบางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นแบบว่า เห็นมานานแล้วครับเห็นว่ามันรกมันขึ้นตามบ้านรกร้างตามกำแพงตาม สวนนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าสรรพคุณเขานะครับมีสรรพคุณที่ค่อนข้างที่เยอะนะครับสำหรับคนก็ได้ครับแต่วันนี้ที่จะมาพูดให้เพื่อนๆรู้ก็คือ ต้นนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่รักษาโรคของเกี่ยวกับแมวนะครับแมวเขาจะ ใช้ยาต้นนี้นะครับใช้ต้นนี้คือรากของเขานะครับถอนพิษ ที่ว่าเข้าไปสู่ในร่างกายของแมวนะครับบางทีแมวไม่สบายนะครับเป็นโดนสารพิษมาหรือว่าไปกินอะไรเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวนะครับพอกินตัวนี้แล้วเขาจะสำรอกพิษออกมานะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับก็ช่วย โรคเกือบทุกชนิดของแมวนะครับโรคหัดโรค หวัดโรคอะไรได้หมดเลยครับก็คือเป็นสมุนไพรของแมวนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ บ้างบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดเห็น แมวชอบกินแล้วเหมือนเคลิ้มๆมีอารมณ์เหมือน สไตล์เมาๆก็คือ บางคนเขาเรียกผิดเป็นกัญชาแมวนะครับอันนี้ไม่ใช่ครับคือเรียกตำแยแมวนะครับเนี่ยตอนแรกผมสงสัยนะครับตอนที่ว่า นำแมวเมื่อก่อนบ้านผมมีแมวเลี้ยงอยู่วันเกือบสิบตัวนะครับแล้วก็แมวมีอยู่ตัวหนึ่งแมวทุกตัวแข็งแรงหมดนะครับมีอยู่ตัวหนึ่ง อ่าเจ้าตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนเหมือนแมวขี้โรคนะครับเป็นแมวเหมือนแบบเป็นโรคเป็นมะเร็งอะไรประมาณนี้ฮะขนขนเขินไม่สวยแล้วหน้าตามันเหมือนแมวเป็นโรคนะครับตอนหลังๆแมวตัวอื่นๆเริ่มหายไปหายไปทีละตัวบางตัวไม่สบายก็ไปหายเข้าไปในป่านะครับไปตายอยู่ในป่ามั่งอะไรมั่งบางทีเราไม่รู้หรอกครับหายไปทีละตัวเป็น นิสัยของแมวนะครับเวลาเขาไม่สบายเขาจะตายเขาไปนอนตายอุบที่อื่นครับไม่ให้เราเห็นนะฮะแต่จะมีเจ้าตัวนี้นะครับผมสังเกตนะครับเวลาผมถอนต้นเนี้ย ไปทิ้งนะครับถอนถอนทิ้งเนี่ยถอนถอนเพราะว่ามันมันเป็นรกมันเหมือนหญ้าวัชพืชนะครับ ผมก็สังเกตว่าแมวตัวเนี้ยมันชอบไปกินรากของต้นนี้นะครับ แล้วผมก็เลยศึกษาดูไปค้นข้อมูลดูก็เลยรู้ว่ามันเป็นต้นตำแยแมวนะครับช่วยรักษาโรคแมวทุกชนิดเลยครับบางทีมันแมวพวกเนี้ย ที่มันมาเองที่บ้านผมแมวส่วนมากจะมาเองครับมันเป็นแมวอาจจะมาอยู่จากในป่าไปกินสัตว์ ชอบไม่ได้เลี้ยงมากินจากอาหารนะครับบางทีมันเป็นนักล่ามันก็ไปล่าหนูล่าจิ้งจกตุ๊กแก ล่าไอ้พวกจิ้งเหลนนะครับมันอาจจะมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายนะครับทำให้มันรู้สึกไม่สบายนะครับพอเรามากินเนี่ยครับมันก็สำรอกไอ้พวกเชื้อโรคพวกนี้ออกมานะครับพวกแบคทีเรียพวกอะไรอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่สรรพคุณของมนุษย์ก็มีเยอะมากนะครับแต่เพื่อนๆก็ ไปดูเองครับแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องสรรพคุณของแมวนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ครับผมล้าง เด็ดไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะแต่ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นนะครับเอาแค่นิดๆหน่อยๆพอครับเดี๋ยวกินมากแล้วมันจะ เป็นผลเป็นโทษต่อแมวนะครับกินนิดหน่อยพอครับมันจะรู้ตัวนะครับเนี่ยวันนี้เอาแค่นี้ครับเดี๋ยวผมตัดรากนะครับตอนนี้ผมก็ล้างรากให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเออบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ เวลาถอนออกมานะครับไปล้างแล้วให้มันกินครับมันไม่สามารถ เอาปากถอนขึ้นมาจากต้นได้นะครับเราต้องถอนออกมาให้มันนะครับไม่ใช่ว่าปลูกแล้วมันจะไปกินเองไม่ใช่ครับเราถอนมาแล้วเอารากให้มันกินครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับนี่ ดูลักษณะครับไอ้ตัวนี้คือชื่อเวิร์ดนะครับ หนึ่งในสิบคือเหลือเหลือไปตัวสุดท้ายครับเพื่อนดูลักษณะมันนะครับเหมือนแมวคีบ ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนแมวขี้โรคนะครับแต่เขาอยู่ได้จนทุกวันนี้เพราะเขากินตัวนี้นะครับนี่ เขาชอบมากเลยครับ ตัดให้เขาก่อนนี่เอา เนี่ยครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ถึงได้รู้ว่ามันจะอายุยืนกว่าตัวอื่นนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับตอนแรกมันจะ อ่าถอนมานะครับมันจะถูก่อนครับเหมือนเอาหน้าไปถูไม่ไม่รู้เพราะเพราะอะไรนะครับไปถูแต่รากก่อนครับก่อนที่มันจะแทะนะครับ แต่ผมล้างให้มันแล้วมันไม่ชอบนะครับมันชอบกินแบบที่มีดินติดนะครับเนี่ยมันไปกินของมันเองนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย นะครับจะถูก่อนครับ ตอนแรกตัวนี้มองขี้โรคกับเพื่อนเลยนะครับแต่ทุกวันนี้เขาแข็งแรงกว่าตัวอื่นนะครับ ไม่เคยไปหาหมอครับตัว คือปล่อยเลยครับ เลี้ยงแบบธรรมดา สิบปีแล้วครับเนี่ยเขาไม่เคยไปไหนเลยครับแต่ตัวอื่นพอไม่สบายก็หายไปเลยครับ บางทีพาไปหาหมอก็ไม่รอดนะครับแต่ตัวเนี้ยมันกินเนี่ยรอดแล้วครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับเขาถูทำไมนะครับถูเอาดินออกหรือยังไงครับแต่เขาเอาน้ำลายออกมานะครับ เอาน้ำลายออกมาถูนะครับเนี่ยสังเกต ถูก็ลากนะครับน้ำลายเต็มนะครับเอาออกมาถูถูถูก่อนที่เขาจะกินนะครับอันนี้เป็นพฤติกรรมของเขานะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าพฤติกรรมนี้เขา ทำเพราะอะไรครับก่อนเขากินนะครับเนี่ยน้ำลายเอาน้ำลายมาถูกับ กับ รากไม้ก่อนนะครับหรือน้ำลายกับรากไม้ผสมผสาน ให้ตัวยามันเข้าที่หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะผมล้าง อันนี้ผมล้างมานะครับเขาไม่กินนะฮะ เนี่ยเขาไปกินอันที่เป็นดินออกจากดินมานะครับอันที่ล้างนี่เขาไม่ชอบนะฮะ เนี่ยเขาเริ่มกินแล้วนะครับเนี่ย เหมือนเขาเอาน้ำลายไป ไป ทำปฏิกิริยากับตัวรากนะครับเนี่ยกินนะครับเนี่ย เพื่อนๆที่ เลี้ยงแมวนะครับก็อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่าเราให้เขากินไม่ต้องบ่อยมากนะครับ กินประจำประจำดูพฤติกรรมเขาถ้าเขาไม่สบายก็เอาให้เขากินได้ครับตัวนี้ช่วยโรคแมวเกือบทุกโรคของแมวเลยนะครับ แมวไม่สบายแมวอะไรช่วงนี้ อ่าแมวเลียขนมากขนไปอยู่ในในท้องลำไส้เยอะก็ให้เขากินตัวนี้ก็สำรอกขนที่ติดตามผนังออกมาได้นะครับ พวกเศษอะไรที่มันอยู่ในท้องที่ไม่ดีไม่ดีเขาก็สำรอกออกมาได้นะครับ แล้วก็เป็นยารักษาพวกโรคหวัดโรคอะไรของแมวได้ด้วยนะครับ ดูพฤติกรรมเขานะครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยมันเอาน้ำลายออกมาเต็มถูเต็มหน้าหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็น้ำลายเอาไปถูกับรากของต้นตำแยแมวนะครับแล้วก็พอถูไปถูมาก็เหมือนเอาน้ำลายเขานะครับ เหมือนเขาเอาไปผสมคลุกเคล้าอะไรของเขานี่นะครับปรับสูตรของเขานะฮะแล้วเขาก็ กิน ให้มันง่ายขึ้นนะครับนะฮะอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาทำเพื่ออะไรนะฮะแต่ในความคิดว่าเขาน่าเอาน้ำลายเนี่ย ไปถูเพื่อผสมให้ตัวยาของรากเนี่ยมันออกมาเป็นน้ำน้ำเมือกๆไงฮะแล้วเขาก็กินฮะ นะครับ ดูฮะ ตัวนี้ชื่อเจ้าเวิร์ดนะครับอายุประมาณประมาณสิบปีนะครับเป็นตัวที่ อยู่ได้นานที่สุดแล้วนะครับเนี่ยฮะเพราะเขา อ่ากินเจ้านี้นะครับกินเสร็จแล้วนะครับเอาโอเคนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากเพราะว่าจะตัดหญ้าพ่นหญ้านะครับก็เลยเห็นต้นนี้ก็เลยนึกได้ว่า มีสาระความรู้ให้เพื่อนๆได้รับรู้ก็เอามาให้เพื่อนๆรู้กันนะครับ เหม็นเขียวครับสวัสดีครับ